ครับเดี๋ยวเรามาพรีวิวสินค้า อัลตร้าซาวด์ Professional รุ่น Double Head นะครับ สินค้า มาก็จะมีกล่องบรรจุแบบนี้มานะครับ เราจะมาแกะ กล่องกัน นะครับ มาดูสินค้ากันหน่อย ครับผมนี่ก็มีกล่อง1ชิ้น เรามาดูว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้าง นี่ครับสินค้าออกมาแล้ว ครับ ก็มีการ packing นะครับ เรามาดูแต่ละส่วนกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ครับผม ครับเริ่มตัวแรกก็คือเป็นตัวหลักของตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมจะเริ่มแกะออกมาเพื่อประกอบ นะครับ ครับผม ตอนนี้เรามาดูนะครับสินค้าตัวนี้ ก็จะ นี่คือตัวหลักของอุปกรณ์นะครับ เรามาดูต่อ ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีคู่มือมาเล่มหนึ่งนะครับ คู่มือ นะครับ ให้ดูเบื้องต้น ครับผม มาดูในกล่องนี้มีอะไรบ้าง นี่ก็คืออุปกรณ์อัลตร้าซาวด์นะครับ หัวอัลตร้าซาวด์ นะครับ กับ ตัว นี่ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ ครับนี่ก็เป็นหัวอัลตร้าซาวด์อีกตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นหัวขนาด เล็กส่วนหัวอีกหัวนี้ก็จะเป็นหัวขนาดใหญ่ นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มมา ต่อกันนะครับ นี่คือหัวขนาดใหญ่ นะครับ แล้วก็นี่ก็คือปลายของอุปกรณ์ นะครับ ครับ นี่ก็คือหัวขนาดเล็กนี่ก็คือปลายอุปกรณ์ สิ่งที่เราจะต้องสวมก็คือให้เรามาดูที่อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้คือขนาด1เซน ตัวนี้คือขนาด5เซน เราจะต้องเสียบให้ถูกด้วยนะครับ ผมก็จะเสียบของตัว1เซน นะครับ ระบบจะมีตัวล็อกอยู่ นะลองดู ผมจะเสียบชั่วคราวเข้าไป นี่ ก็เรียบร้อย นะครับ นะครับ หัวอีกส่วนหนึ่ง ผมจะทำการใส่ หัวที่เป็น5เซนขนาด5เซนนะครับ เรียบร้อย นะครับ ตอนนี้ก็ เห็นว่าเราครบ หัวทั้ง1เซนทั้ง5เซนเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวอะแดปเตอร์เดี๋ยวผมขอวาง ลงหน่อย หัวนี้อาจจะต้องวางขึ้น ผมขอ ประกอบตัวอะแดปเตอร์ก่อน ครับอะแดปเตอร์ก็จะ ดูนะครับอะแดปเตอร์ จะมีหัวอยู่ที่นี้ ผมก็จะเสียบไฟ เสียบเข้าไป นะครับ นี่ก็คือปลายของสาย ปลั๊กจะอยู่ตรงนี้นะครับรูเสียบ จะเสียบปลั๊กตัวนี้เข้าไป นะครับ นี่นะครับ สวิตช์จะอยู่ตรงนี้นะครับ on off ผมจะ on อันนี้คือ ไฟเข้าจะมีสีเขียวนะครับ ตอนนี้เราก็เปิดสวิตช์ แล้วก็กดปุ่ม ขอดูหน่อยว่าสายแน่นหรือเปล่า ต้องออฟอีกทีนึง โอเคเอาใหม่ อ่ะเรียบร้อย มาดูที่หน้าจอนิดหนึ่ง นะครับเห็นไหมครับ เห็นชัดไหมครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปนิดหนึ่ง นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ให้ดูที่หน้าจอ นะครับก็จะขึ้น มานะครับ ครับผม ต่อมาเรามาดูนะครับว่า แต่ละปุ่มทำงานยังไงบ้างเห็นไหมครับ ก็จะมีปุ่ม ตัวเลือกนะครับตัวนี้ก็คือเลือกว่าเราจะใช้หัวอัลตร้าซาวด์ตัวที่เท่าไหร่ นะครับพอเรากด เห็นเส้นที่ขีดไหมครับถ้าเกิดเราจะปรับที่1ตัวนี้คือเลือกที่1หัว1เซนติเมตรนะครับ ตารางเซนติเมตรถ้ากดอีกอันหนึ่งก็คือนี่คือหัว5เซนติเมตรคือปุ่มนี้นะครับ ส่วนตัวอื่นก็จะเป็นเรื่อง ความถี่ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมลองกดความถี่ดูนะครับ frequency 3 MHz 1 MHz 3 MHz คือเลือกปุ่มนี้นะครับ ต่อมา ในส่วนของ duty cycle นี่ก็คือความเข้มอยู่ที่ 80 เราต้องการลด 70 60 50 step ทีละ 10 นะครับ 20 10 นะครับ ปรับขึ้นก็ปรับอีกด้านหนึ่ง ก็ปรับเต็มที่ได้ 100 นะครับ ครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องเวลานะครับ standard ที่ตั้งไว้จะเป็น 10 นาที 9 10 11 12 อันนี้ก็คือหน่วยเป็นนาทีนะครับ ก็ลองเลื่อนดูนะครับ ต่อมามาดูปุ่มด้านขวา ตัวนี้ก็คือความเข้มนะครับ ตัวนี้จะปรับเองนะครับ เราจะปรับความเข้มเท่าไหร่ กี่วัตต์ต่อตารางเซนติเมตร เราปรับดูนะครับ ผมจะใช้เท่าไหร่นะครับ สมมติว่าผมต้องการใช้ 2 วัตต์ต่อตารางเซนติเมตรครับ 2 วัตต์ต่อตารางเซนติเมตร ตัวนี้ก็จะขึ้นก็จะทำงานนะครับ หัวที่ทำงานเห็นไหมครับ จะขึ้นสีนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการลด เราก็ลดลงมา เราต้องการกี่วัตต์ต่อตารางเซนติเมตร นี่ก็คือ0นะครับ เครื่องก็จะหยุดนะครับ คราวนี้เราลองมา test ที่ลอง test ใช้งานกันจริงๆ ในการใช้งานนะครับ ถ้าเกิดเราเลือกหัวที่1นะครับ ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นหัวเล็กนะครับ เราต้องการเปลี่ยนอีกรายการหนึ่ง เราก็เลือกที่หัวเป็น1เซนติเมตรนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีขีด คราวนี้ผมต้องการ duty เท่าไหร่ครับ 90 80 ผมก็ลดตรงนี้เอาจำนวนเปอร์เซ็นต์ ในส่วนพอเริ่มจะรักษาหรือทำงานเนี่ย ถ้าเกิดผมต้องการเวลาในการรักษา 10 นาที ผมก็มาเลื่อนว่าผมต้องการกี่วัตต์ ผมปรับตรงนี้นะครับ ผมบอกว่าผมต้องการ 1 วัตต์นะครับ เวลาก็จะเริ่มเดิน ไฟตัวนี้ก็จะติดนะครับ ถ้าไฟกระพริบแบบนี้หมายความว่าหน้าสัมผัสกับผิวสัมผัสระบบยังไม่จ่ายขึ้นนะครับ จนกว่าเราจะใช้หัวอัลตร้าซาวด์สัมผัสกับผิวนะครับ แล้วไฟก็จะเป็นสีขาวนะครับ ครับ นี้ถ้าเกิดปิดก็ให้ลดลง หรือกดก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองใหม่นะครับ 2 วัน ถ้าผมต้องการให้หยุดชั่วคราว ผมกด 1 ครั้งนะครับ กดลงนะครับ มันจะหยุด เห็นไหมครับ ถ้ากด 1 ครั้ง จะสังเกตว่ารูปคลื่นตัวนี้จะเป็นรูปหยุดนะครับ คือยังไม่ใช้งาน ถ้าเกิดผมกดไปอีกครั้งหนึ่ง จะเริ่มปล่อยที่ 4 วัตต์ต่อตารางเซนติเมตรนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะทำงานนะครับ ตอนนี้ผมจะ stop ก็หยุดนะครับ ในส่วนของการโปรแกรมในโปรแกรมก็จะมีให้เลือกอยู่ในส่วนนี้นะครับ เลือกโปรแกรมมี U1 U2 เดี๋ยวนะครับ ผมขออนุญาต stop ก่อนนะครับ ผมกดปุ่มนี้เพื่อให้โปรแกรมที่หยุดเนี่ยทุกอย่าง reset เป็น0ก็คือหยุดตัวนี้นะครับ ผมก็เริ่มดูโปรแกรมที่ 1 เริ่มแต่โปรแกรมที่ 1 นะครับ นี่คือค่าโปรแกรมที่ 1 ที่ record ไว้ โปรแกรมที่ 2 โปรแกรมที่ 3 โปรแกรมที่ 4 โปรแกรมที่ 5 เรามาดูโปรแกรมที่ 6 7 8 9 10 11 ก็10โปรแกรม แต่ละโปรแกรมเราสามารถที่จะเซตให้เครื่องจำได้นะครับว่าเราก็สามารถที่จะ record หรือเปลี่ยนค่าโปรแกรมไปนะครับยกตัวอย่างผมบอกว่า 60 นะครับ ผมเปลี่ยนเป็น 70 50 ลดเป็น 50 พอผมไปโปรแกรมที่ 2 เมื่อผมจะใช้โปรแกรมที่ 1 ใหม่เห็นไหมครับ มันจะจำค่าที่ 50 นี่คือการเซตหรือ Memory โปรแกรมนะครับ ถ้าผมปิดเครื่อง ให้ผมกดปุ่มแช่ สักครู่อ๋อขอโทษนะครับ ตรงนี้ปลดก็ต้องปิดด้านนี้นะครับ ผมเข้าใจผิดไปว่าเป็นปุ่มนี้กดปุ่มแช่ได้ โอเค หน้าจอก็จะดับไป ผมลองเปิดใหม่นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ โปรแกรมยังจำอยู่ที่ผมเซตค่า 50 นะครับ ตรงนี้ในการรักษาในค่าของเวลาผมเพิ่มขยายเวลานะครับ ก็เซตสามารถเซตได้ สูงสุดที่ 30 นะครับ นี่ก็คือการใช้งาน เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของการใช้งานในส่วนของเครื่องอัลตร้าซาวด์อีกแบบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมกำลังใช้ในการทำงานรักษาของตอนนี้หัวที่ 5 นะครับ 5 เซนติเมตร ผมเริ่มรักษา ผมก็กดในส่วน ผมก็หมุน ผมต้องการความเข้มเท่าไหร่ ผมก็กดไป ผมต้องการ 1 วัตต์นะครับ เริ่มทำงาน ผมก็มาเปลี่ยนหัวอัลตร้าซาวด์หัวอัลตร้าซาวด์ตัวไหนนะครับ เลือกตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเดี๋ยวนะครับ อ๋อมีอีกส่วนหนึ่งถ้าเกิดเรากดลงไปนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ ที่หัวอัลตร้าซาวด์ส่วนนี้ก็จะมีการคำนวณใหม่ก็คือบอกว่า power ออกที่ 5 วัตต์ แต่ไม่ได้บอกต่อหัวนะครับ ก็คือนี้ถ้า 1 วัตต์ต่อตารางเซนติเมตรจะมีการคำนวณวัตต์หรือว่าเป็นต่อตารางเซนติเมตร โดยกดปุ่มนี้นะครับ frequency 3 เดี๋ยวผมขอโอเค เดี๋ยวผมขอปรับนิดนึง โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้ผมจะมาใช้ที่หัว 1 วัตต์ โอเคนะครับ ตรงนี้ผมกำลังใช้ให้ดูเนี่ยก็คือกรณีเราต้องการเปลี่ยนหัวให้เราแค่กด1นะครับ ถ้าไม่ใช้งานให้เราหยุดก่อนนะครับ แล้วก็ปิด นะครับ แล้วก็เลื่อนเปลี่ยนหัวนะครับ จาก 1 เป็น 5 นะครับ แล้วก็เริ่มตั้งค่าความเข้ม นะครับ ก็เริ่มใช้งานนะครับ นี่ก็คือการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เริ่มหยุดนะครับ ผมกดหยุด นะครับ ผมขอพรีวิวการใช้งาน เครื่องอัลตร้าซาวด์